สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดตามนาคุณเจนที่อำเภอสามพรานนครปฐมนะคะ ค่ะ ที่เห็นนี้เป็นข้าวกอขอแปดห้าค่ะ อายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ตอนนี้ข้าวอายุได้หนึ่งเดือนนะคะ งามมากเลย คุณเจนบอกพอใจมากค่ะ เอ่อปัญหาข้าวดีดคุณเจนบอกว่าลดลงไปเห็นชัดเจน ค่ะ เดี๋ยวรอบรอบต่อไปจะใช้ของเราเต็มสูตรเลย อันนี้คือยังทดลองอยู่ห้าไร่ ก็เป็นที่พอใจมากเลยค่ะ รอบต่อไปจะจะใช้ทั้งหมดเลยประมาณสี่สิบไร่ ค่ะ เอ่ออันนี้เอ่อคุณเจนพ่นกิ่งทองแล้วก็ใช้ใบหยกของเราไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ จะใช้อีกทีก็ประมาณกลางๆเดือนมกรา ค่ะ ลูกค้าบอกมั่นใจว่าใช้สามรอบนี้คือข้าวดีดปัญหาข้าวดีดจะหมดไปแน่นอน <laughs> ลูกค้าลูกค้ามั่นใจมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆเก็บเกี่ยวยังไงจะมาติดตามผลอีกทีนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ